เตรียมอาหารแลงจ้ะพี่น้อง ได้ไก่มาจากแมคโครก็เลย อั่น มาละลายน้ำจักหน่อย น้ำแข็ง มันแข็งพี่น้อง เฮ็ดอาหารเย็นให้คุณตา ว่าสิทอดไก่ มีจักชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ละลายน้ำแข็งจักหน่อยก่อนพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีละลายน้ำแข็งให้รวดเร็วก็บอกแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ทอดไก่กับ อั่น ทอดเฟรนช์ฟรายยามมื้อแลงจ้ะ ไก่ละลายแล้วพี่น้อง ล้างไก่เรียบร้อยแล้วจ้า สิมาบั้ง อั่นทอด อั่นปีกไก่ทอดรสต้มยำพี่น้อง พวกเจ้าเคยเห็นบ่ ข้อยสิเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่ง อั่น เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง บั้งไก่ ปีกไก่ทอดรสต้มยำค่ะ อันนี้เราก็สิมาตำกระเทียมใส่พี่น้อง ตำกระเทียม โอ๊ย ตำกระเทียมจ้ะพี่น้อง กระเทียม เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้ะ ก็ตำกระเทียมใส่ล่ะ ง่ายๆจ้ะ วิธีการหมักกันเลยบัดนี้พี่น้อง ใส่ อั่น พริกไทย เราก็สิเอา อั่น อันนี้มาใส่เลยพี่น้อง ผงมาม่าที่ว่าเรากินมัน เราใส่บ่เบิด เราใส่ปรุงไปเลยค่ะ ไก่ทอดรสต้มยำ ง่ายง่ายพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บ เราก็ใส่ผงมาม่าปรุงเข้าไปเลยพี่น้อง ก็หมักไว้ประมาณยี่สิบนาทีใส่ตู้เย็น โคเล่เด้อพี่น้อง ไก่ทอดรสต้มยำจ้า บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มใส่แต่เครื่องมาม่าแล้วก็แล้วเลยพี่น้องหมักไว้ยี่สิบนาทีจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งการทอดกันจ้า ทำการทอดกันเลยจ้ะ หลังจากที่เราหมักไว้ ยี่สิบนาทีพี่น้อง ไก่ทอดต้มยำค่ะ อาหารแลงให้ตาจ้ะพี่น้อง ทอดใส่หม้อมันความร้อนมันจั่งค่อยร้อนไวพี่น้อง ประหยัดแก๊สจ้ะ หลังจากเราทอดได้สิบนาทีแล้วพี่น้อง หน้าตาก็ กำลังเหลืองจ้ะ รอให้กรอบนอกนุ่มในนะพี่น้อง น้อยกัน หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้ะ ไก่ทอดต้มยำค่ะ อาหารแลงให้คุณตาวัยเก้าสิบพี่น้อง น่าจะได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง ตักพักสะเด็ดน้ำมันเลยจ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ไก่ทอดรสต้มยำ ซับน้ำมันแล้วก็เอาไปให้ตากินพี่น้องอาหารแลง กรอบนอกนุ่มใน